สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันนะคะ ตอนนี้เราจะมาห่อขนมเทียนกันนะคะ ขนมเทียนที่เราจะห่อในตอนนี้จะเป็นขนมเทียนไส้หวานนะคะ ไส้หวานซึ่งทำจากถั่วนะคะ อันนี้ก็มาดูแป้งก่อนค่ะ แป้งนะคะ วันนี้เราทำด้วยแป้งสดนะคะ แป้งขนมเทียนนะคะ ท่านใดสนใจก็วิธีการขยำแป้งหรือนวดแป้ง เพื่อทำขนมเทียนนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ กับครัวนิชานันนะคะ หัวข้อเรื่องการทำแป้งขนมเทียนนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นไส้นะคะ ขนมเทียนเนี่ยจะมีอยู่2แบบ จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนของไส้นะคะ วันนี้ไส้เราทำจากถั่วนะคะ ถั่วเหลืองนะคะ กวนกับน้ำตาลปี๊บนะคะ เราเรียกว่าไส้หวานนะคะ อันนี้เป็นส่วนของไส้ อันนี้ก็เป็นส่วนของแป้งนะคะ จะมีด้วยกัน2ส่วน ตอนนี้เราก็มาดู วิธีการห่อนะคะ ว่าเราจะห่อแบบไหนนะคะ ดูลักษณะการห่อก่อนนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ห่อขนมเทียนจะมีลักษณะอย่างนี้ค่ะ มีกลวยแหลมขึ้นมานะคะ แล้วก็ฐานก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ตอนนี้มาดูขั้นตอนค่ะ ตอนนี้มันก็จะมีขั้นตอนที่จะไปถึงการห่อ มันก็ต้องมีการปั้นก่อนนะคะ วันนี้เราเลือกน้ำมันหมูมาใช้นะคะ เราก็เอาน้ำมันหมูใส่ไว้ค่ะในจานนี้นะคะ เราต้องให้แป้งนี้ติดน้ำมันนะคะ เพื่อว่า เวลาไปใส่ในใบตองแล้วจะได้ร่อน อันนี้ก็เป็นส่วนของใบตองนะคะ ใบตองก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะคะ ขนมเทียนนี่มีหลายอย่างนะคะ มีอุปกรณ์หลายอย่าง อันนี้เป็นใบตองนะคะ อันนี้เราเรียกว่าตัวนอก อันนี้เรียกว่าตัวใน หรือ บางท่านอาจจะเรียกว่าอันนี้แกนในนะคะ อันนี้แกนนอกนะคะ ใบตองขนมเทียนนี่ค่ะ ก็ไปดูได้ในครัวนิชานันนะคะ ได้อธิบายขั้นตอนการทำไว้ละเอียดค่ะนะคะ ไปดูได้นะคะ แล้วเราก็ทำกินเองนะคะ ทำกินเองใช้เองนะคะ กินเองใช้เอง แล้วก็แจกเองนะคะ หรือจะขายเองก็ได้ค่ะ ได้หมดทุกอย่างนะคะ โอเคค่ะ วิธีการปั้นก่อนนะคะ วิธีการปั้นค่ะ แล้วก็เอามือแตะน้ำมันหน่อยค่ะ ค่ะ แล้วก็หยิบไส้ หยิบแป้งก่อนนะคะ วันนี้เราปั้นลูกละ2คำนะคะ แป้งนะคะ ห่อลงไปค่ะ ห่อให้มิดไส้ เสร็จแล้วเราก็ มาชุบกับน้ำ น้ำมันหมูนะคะ ดูใหม่นะคะ ตอนปั้นนะคะ ปั้นกลมนะคะ แล้วก็เอาไส้ใส่ไปในตรงกลางนะคะ แล้วก็เอาแป้งมาปิดไส้ให้มิดค่ะ ถ้ามากไปแล้วก็เด็ดออกค่ะ ค่ะ แล้วแตะน้ำมันแล้วก็กองไว้นะคะ แล้วก็ปั้นสัก 2-3 ลูกแล้วก็ห่อนะคะ เดี๋ยวเราจะปั้น5ลูกนะคะ แล้วค่อยห่อ ถ้าปั้นนานแล้วเดี๋ยวเขาจะไหลค่ะ นะคะ ขนมเทียนนี่มันต้องแบบว่าใช้ความรวดเร็วหน่อยนะคะ อันนี้แป้งเนียนดีนะคะ แป้งสดนี้ก็ดีนะคะ ดีต่อสุขภาพและก็หอมค่ะ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนห่อนะคะ เราปั้นเสร็จไปแล้วนะคะ ห่อ แล้วก็เอาแกนนอกมาวางค่ะ อันนี้เป็นแกนในนะคะ วางขวางกัน แล้วก็ทำกรวยค่ะ ทำกรวย ใส่ลงไปค่ะ พับค่ะ ให้ติดขนมค่ะ พับข้างซ้ายข้างขวาค่ะ แล้วก็พับข้างซ้ายค่ะ ให้เป็นรูปแหลมนะคะ แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้พอดีกับขนม เป็นรูปสี่เหลี่ยม ฐานจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นชายนี้สอดเข้าไปด้านในค่ะ สอดเข้าไปค่ะ แล้วก็ปิดซะนะคะ ตกแต่งให้สวยงามก็จะได้แบบนี้นะคะ วางไว้ก่อนค่ะ ลูกต่อไปค่ะ ลูกต่อไปนะคะ จีบเหมือนกันค่ะ นำขนมมาใส่นะคะ ปิดไปให้พอดีกับขนมนะคะ พับมาค่ะ พับสองด้านเข้ามาค่ะ เก็บค่ะ สอดลงไปค่ะ ค่ะ วางไว้ ลูกต่อไปก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ น้ำมันนี้ต้องล่องๆหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวขนมจะติดใบตองค่ะ ไม่อร่อยค่ะ ดูใหม่นะคะ น้ำมันต้องชุบให้โชกๆหน่อยนึงค่ะ ปิดมาค่ะ พับมาค่ะ สองข้างค่ะ สอดลงไปค่ะ นะคะ สอด ปิดค่ะ ปิดมานะคะ พับเข้าค่ะ อันนี้ใบตองแตกหน่อย แต่เก็บเข้าไปได้ค่ะ สอดเข้าไปค่ะ นะคะ อันนี้ชายหลุดไปแล้ว บางอันใบตองจะกรอบไป ชายก็จะหลุดได้นะคะ บางทีใบตองแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะปั้นให้เสร็จนะคะ ขนมเทียนนะคะ ตอนนี้เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็ลงไปนึ่งค่ะ เรียงไว้ค่ะ เรียงใส่ซึ้งค่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บค่ะ ไอ้ที่มันจะหลุดนี้นะคะ เวลามันหลุดเนี่ยใบตองก็อาจจะแข็งไปนะคะ เราก็ต้องหาที่ยึดค่ะ เวลาลงซึ้งเราต้องหาที่ยึด จะใบตองจะได้ไม่ดิ้นออกนะคะ หาที่ยึดนิดนึง ยึดไปข้างๆซึ้งเนี่ยค่ะ นะคะ เราก็จะลงนึ่งนะคะ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์หน่อยนะคะ เพื่อความเรียบร้อย อุปกรณ์หน่อย ที่เราเห็นเดือดอยู่ในซึ้งนี้นะ เราก็นึ่งไปประมาณสัก 25-30 แต่ถ้าดูขนมแล้วเนี่ย ถ้าเราลูกใหญ่เราก็อาจจะเพิ่มเป็น 40 นาทีก็ได้ 30-40 นาทีก็ได้นะคะ อันนี้เวลาเป็นเครื่องกำกับกว้างๆเราก็ดูเนื้อขนมด้วยนะคะ เราก็เปิดมาดูนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะลงนึ่งนะคะ อันนี้สุกแล้วนะคะ ได้เวลาสุกแล้ว ดูที่ใบตองก็ได้ค่ะ เห็นไหมว่าใบตองของเราจะ ดูนะคะ ใบตองของเราจะไตนึ่งนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ จากสีเขียวเป็นสีเหลืองนะคะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ เอาวางก่อนนะคะ จะได้เอาอันนี้ตั้งขึ้นค่ะ อันนี้ตั้งไปแล้วก็นับแต่ ตั้งนี้นะคะ ก็นับไปสักประมาณ 25-30 นาทีแล้วกันนะคะ อันนี้มาดูค่ะ นะคะ ดูขนมนะคะ ขนมเทียนที่สุกแล้วจะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ วางค่ะ อีกวิธีหนึ่งเราดูด้านในนะคะ ดูข้างในขนม ถ้าขนมของเราร่อน เดี๋ยวเราจะแกะดูสักอันนะคะ ขนมของเราร่อนนะคะ ก็แสดงว่าขนมของเราสุกแล้ว เราแกะดูสักห่อก็ได้ค่ะ ใส่ไว้ในจานนี้นะคะ มันค่ะ เห็นไหม อันนี้ยังร้อนอยู่นะคะ ยังร้อนอยู่ ขนมก็จะเป็นรูปอย่างนี้ค่ะ นะคะ อย่างนี้แปลว่าขนมของเราสุกแล้วนะคะ จะเห็นมีแป้งเป็นสุดๆนะคะ แปลว่าสุกแล้ว วันนี้แป้งเนียนดีนะคะ สวยงามนะคะ ตอนนี้เวลาเราขึ้นมานะคะ เราก็จะมาจัดใส่นะคะ จัดใส่จานนะคะ ให้สวยงามค่ะ หอมนะคะ ทำกินเองใช้เองนะคะ แจกเพื่อนบ้าน นะคะ ตอนเวลาสารทจีนตรุษจีนนะคะ ทำไม่ยากแต่ว่าค่อนข้างจะต้องเตรียมงานเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวนี้ซื้อเขาก็แพงค่ะนะคะทำกินเองนะคะ ทำกินเองก็จะสะอาดนะคะ แล้วก็ของเราก็แป้งสดนะคะ ขนมเทียนของเรานะคะ เดี๋ยวที่เหลือนี้นะคะ เราก็จะห่อให้หมดนะคะ ขนมเทียนของเราในวันนี้นะคะ ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็ติดตามให้เราด้วยนะคะ ขนมเทียนค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ ไปแจกเพื่อนบ้านก่อนนะคะ วันนี้ เดี๋ยวจะกลับมาห่อใหม่นะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ขนมเทียนไส้หวานนะคะ